อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับในการไปเยือนของผู้นำประเทศอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีการออกถ้อยแถลงร่วมกันของทั้งสองประเทศนะครับโดยเมื่อวานเนี่ยทางกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เผยแพร่ถ้อยแถลงการร่วมหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการนะครับโดยมีผลสรุปอย่างเป็นทางการของทั้งสองประเทศเลยนะครับออกมาเนี่ยก็ เป็นข้อ10 ข้อนะครับอย่างเช่นข้อที่1นะครับก็พูดถึงการเดินทางไปของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นการไปตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุล อาซิซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับและท่านมกุฎราชกุมารนั้นนะครับก็ทรงให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของไทยและทั้งสองฝ่ายได้ประชุมหารือกันอย่างเป็นทางการโดยได้ยืนยันความตั้งใจร่วมกัน ในการสะสางประเด็นที่คั่งค้างทั้งหมดระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียและปรับความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นปกติ และยังได้ย้ำความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสองราชอาณาจักรและการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย นะครับ ข้อ3นี่นะครับ ทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นการเกี่ยวกับประเด็นในภูมิภาคและระหว่างประเทศและได้หารือถึงแนวทางในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีในทุกสาขา ทั้งยังเห็นพ้องที่จะเพิ่มให้มีการปฏิสัมพันธ์และการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของแต่ละฝ่ายเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ ทวิภาคีเพื่อประโยชน์ร่วมกันของราชอาณาจักรทั้งสอง 4. โดยคำนึงถึงจิตวิญญาณของความร่วมมือและความตั้งใจกันเพื่อฟื้นฟูมิตรภาพและความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสองราชอาณาจักรและประชาชน ภายใต้การนำและพระราชวิสัยทัศน์อันเข้มแข็ง ของผู้พิทักษ์สองมหามัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุด และมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ก็ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันให้ปรับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันให้เป็นปกติอย่างสมบูรณ์ ความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากความพยายามในหลายระดับของทั้งสองฝ่ายที่มีมาอย่างยาวนานเพื่อฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจและ ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างกันนะครับ
ค่ะนอกจากนั้นประเด็นที่ 5 นะคะทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันในขั้นตอนสำคัญสำคัญต่างๆที่จะดำเนินการเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคีค่ะซึ่งรวมถึงการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำเมืองหลวงของทั้งสองประเทศในอนาคตอันใกล้และการจัดตั้งกลไกการปรึกษาหารือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคี ข้อที่ 6 นะคะทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางในการส่งเสริมและเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสองราชอาณาจักรโดยแสวงหาโอกาสในด้านการลงทุนอื่นๆในบริบทของวิสัยทัศน์ปี 2030 และ 2030 ของซาอุดิอาระเบีย และวาระการพัฒนาของชาติไทยก็คือเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพ BCG เนี่ยนะคะทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องที่จะแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆเช่นพลังงานทดแทนสิ่งแวดล้อมการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาและความมั่นคงทางไซเบอร์ด้วย ข้อ 7 ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันในองค์การและเวทีระหว่างประเทศและเน้นย้ำความสำคัญของการยึดมั่นของทุกประเทศต่อกฎบัตรสหประชาชาติบรรทัดฐานระหว่างประเทศรวมถึงหลักการการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีการไม่แทรกแซงกิจการภายในและการระงับข้อขัดแย้งโดยสันติวิธีข้อ 8 นายกรัฐมนตรีของไทยได้แสดงความยินดีกับซาอุดิอาระเบียสำหรับความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพและการจัดการประชุมผู้นำกลุ่ม G20 ซึ่งได้ส่งผลเชิงบวกในหลายด้านมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียได้ทรงแสดงความมั่นใจว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปกของเรานะคะและการเป็นเจ้าภาพในการประชุมกรอบความร่วมมือความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายทางสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจในปี 2565 ของไทยจะประสบความสำเร็จและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเติบโตที่ยั่งยืน ข้อ 9 นายกรัฐมนตรีของไทยยินดีกับข้อริเริ่มซาอุดิอาระเบียสีเขียวและตะวันออกกลางสีเขียวที่ริเริ่มโดยมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียรวมถึงชื่นชมบทบาทการนำของซาอุดิอาระเบียในประเด็นระหว่างประเทศร่วมกันต่างๆซึ่งรวมถึงการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบเชิงบวกต่อภูมิภาคและประชาชนและข้อสุดท้ายค่ะในช่วงท้ายของการเยือนนะคะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของผู้พิทักษ์สองมหามัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดและมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่ทั้งสองพระองค์ให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์และขออวยพรให้ประชาชนชาวซาอุดิอาระเบียมีความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง มกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียได้ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์และทรงพระเจริญและทรงอำนวยพรให้นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยมีสุขภาพดีและประสบความสุขสวัสดีและทรงอำนวยพรให้ประชาชนชาวไทยมีความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับทั้ง 10 ข้อนี้นะครับเผยแพร่โดยกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศก็ถือว่า ครบสมบูรณ์ในการเดินทางไปเยือนนะครับทั้งเรื่องของการต้อนรับ เรื่องการต้อนรับเนี่ยก็เป็นการต้อนรับอย่างเต็มสูตรเลยสมเกียรติของผู้นำประเทศที่ไปเยือน
ค่ะ
ประเทศหนึ่งนะครับ